ดูความคมของมีดนะครับ วิธีแต่งหนามอินทผลัม เราต้องแต่งมันเพราะว่าไม่งั้นเราจะเข้าไม่ถึงมันแน่ คมมาก ผลลัพธ์ให้คมก็จะเป็น ใช้หินญี่ปุ่นครับ จะมีเบอร์ขัดหยาบเนี่ยไว้เปิดหน้าประมาณราวๆเบอร์380หรือไงนะครับ จำไม่ได้ละก็หินทั่วไปก็ได้ ที่ตาคนป่าเลยนะครับหินมีโคนแสดงว่าเป็นหินที่ดีนะ หินไม่มีโคนอย่าไปซื้อมาใช้ ครับ ใครบอกว่าหินไม่มีโคน แล้วมาขายบอกดีนะเชื่อไปเชื่อ พอเราเปิดคมด้วยเบอร์380แล้ว ก็คือเบอร์หยาบครับ แล้วก็ เก็บละเอียดด้วยเบอร์พันครับ เบอร์พันก็มีขายอยู่กับหินทั่วไปอยู่แล้ว แต่อันนี้ หลังจากเบอร์พันแล้วผมจะเก็บด้วยเบอร์3,000ครับ มันก็จะทำให้ มีดเราคมมากออกแรงน้อยมากครับ เนี่ยออกแรงน้อยมาก ทำไมมันได้เก่งแขนเลย ก็จะเป็นลักษณะนี้เนาะ ถ้ามีดเราคม เวลาทำงานมันก็สนุก น่าทำ ดูนะ ไม่ต้องออกแรงมาก ครับเป็นแบบนี้ เบอร์หยาบเบอร์พันแล้วก็เก็บด้วยเบอร์3,000เบอร์3,000มันจะทำให้คมมัน ไม่มี ไม่สากอะบางทีเบอร์ละเอียดเบอร์พันก็จริงแต่มันไม่ได้ทำให้คมเรียบ เราต้องทำให้คมเรียบที่สุดครับ นะครับ เหมือนใบมีดโกนอะ เราไปรับด้วยหินมันก็ไม่คมแล้วเพราะว่า มันถูกรับมาด้วย เบอร์หินที่ละเอียดมากครับอาจจะเป็นระดับผ้าด้วยซ้ำ ก็ประมาณนี้ครับ